เราชินกับเรื่องดราม่าเพราะว่าเรื่องที่เราโพสต์เนี่ยบอกโพสต์ทุกวันวันหนึ่ง5-6
ค่ะ
เรื่องโพสต์แล้วแต่ว่าใครจะสนใจเรื่องอะไรจริงๆไม่ได้อยากเป็นข่าวไม่อยากดังถ้ามันกระทบแค่เราเนี่ยเราชินเราไม่มีอะไรแต่บังเอิญเรื่องนี้มันกระทบถึงแม่แฮะก็นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมการที่เราโพสต์ในที่ของเราแล้วมีคนสนใจเราเอาไปโพสต์ทุกคนต้องบอกคนหิวแสงคือทุกคนไม่ต้องอยากดังก็ได้มั้ง
ตอนนี้มีทุกอย่างแล้วแต่มารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องดราม่า
อ๋อเวียนหัวไหมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ตอนนั้นนะคะเพราะว่าพอเราชินแล้วมะเราชินกับเรื่องดราม่าเพราะว่าคือเรื่องที่เราโพสต์เนี่ยบอกโพสต์ทุกวันวันหนึ่ง5-6
ค่ะ
เรื่องโพสต์แล้วแต่ว่าใครจะสนใจเรื่องอะไรจริงๆไม่ได้อยากเป็นข่าวไม่อยากดังอย่างที่เราบอกว่า ไม่ต้องดังไม่ได้อยากดังนะธุรกิจที่เราทำตอนนี้ ไม่ได้อยากดังนะคะอยากให้ชาวสวนปล่อยทุเรียนให้เราอย่างเดียวเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องที่ผ่านมามันก็คือถ้ามันกระทบแค่เราเนี่ยเราชินเราไม่มีอะไรแต่บังเอิญมันไปกระทบกับญาติกับอะไรหรือแม้กระทั่งแม่แคปมาให้เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันกระทบถึงแม่แฮะ เท่านั้นเองเราก็เลยอยากออกมาปกป้องแม่ตามกฎหมายเท่านั้นเอง
พอหลังจากที่พี่แคนดี้โพสต์เนี่ยมันคนก็เลยมองว่าพี่แคนดี้หิวแสงตลอดต้องจับ
ก็นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมการที่เราโพสต์ในที่ของเราแล้วมีคนสนใจเราเอาไปโพสต์ทุกคนต้องบอกคนหิวแสงคือทุกคนไม่ต้องอยากดังก็ได้มั้งนะคะอยากให้เปลี่ยนทัศนคติใหม่คือบางทีไม่ต้องดังก็ได้ไม่หิวแสงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่างานที่ทำอยู่ทุกวันนี้อย่างที่โพสต์เล่นๆแบบว่า ทำงานทุกวันนี้แทบไม่มีเวลาใช้เงินอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องดังมากกว่านี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็แล้วแต่ทัศนคติของคนเราไม่ติด เขาอยากโพสต์อะไรอยากพูดอะไรมันไม่ใช่ครั้งแรกของเราที่โดนแบบนี้อยู่แล้วก็แล้วแต่ไปแต่อย่ามาแตะครอบครัวเราเท่านั้นเองมันไม่ได้แตะเยอะค่ะคนน้อยๆมากๆที่เหลือด่าเราหมดเลยที่เหลือด่าเราสนุกปากหมดเลยไม่เป็นไรถือว่าทำบุญแต่ว่าถ้าเกิดด่าแม่แต่ปรากฏว่าคนที่ด่าแม่เรานั้นน่ะ เขาลบแอคหนีหมดเลยอะ
มันคำมันรุนแรง สิ่งที่แม่
มัน ตัวอย่างเช่น อีตระกูลหิวแสง หรือว่า แม่มึงไม่สอนขอโทษนะคะแม่มึงไม่สอนหรอถึงยังปล่อยให้ลูกมา เผือกเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบถึงแม่ไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันจริงๆมันน้อยคนละค่ะน้อยคนแต่ว่ามันเป็นน้อยคนที่บังเอิญคนในครอบครัวเราเห็น
แล้วตอนนี้คือการดำเนินการถึงไหนพี่แคนดี้
ก็
การฟ้องอ่ะ
ยังดำเนินการค่ะแต่ก็เรามันมีคำพูดที่บอกว่าเวลาเราเกลียดใครอย่าไปตอแยเราจะได้ไม่ต้องเจอกันก็มีแม่ก็บอกว่า จะปล่อยผ่านก็ได้แต่ว่าเราก็บอกว่า เราจริงๆเราอยากดำเนินคดีกับคนที่พูดจาไม่ดีกับแม่เรานะคะแต่บังเอิญเขาปิดแอคหนีไปละ
เขาเห็นเองด้วย
ช่วงแรก แม่เครียดคือกลัวว่าเราจะรู้สึกอะไรแต่พอเราบอกแม่ว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยแม่เขาก็ happy เขาก็ ลืมแล้วด้วยซ้ำไปเรื่องนี้ลืมออกจากสารระบบไปแล้วด้วยซ้ำไปค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ฟ้องที่ไม่ได้แบบไม่สามารถ
ไม่รู้เหมือนกันก็คืออยู่ที่กระบวนการของกฎหมายค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาตามตัวเจอเขาก็ฟ้องอะไรเงี้ย
แต่ตัวพี่แคนดี้เองจะเอาให้ถึงที่สุดไหมคะให้แบบให้เป็นตัวอย่างจะได้เลิกโพสต์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะก็บอกทนายไว้อย่างนั้นก็เขาทำไปเลยนะคะเสียค่าทนายเท่าไหร่เราไม่ว่าก็ทำไปเลยนะคะก็อยากให้คุณแบบ สนุกปากได้แต่ว่าอย่าลามปามอ่ะ อย่างน้อยแม่แคนดี้ก็คือศิลปินแห่งชาติเราทำผิดด่าเราดิ ถ้าคุณคิดว่าเราทำผิดด่าเราสิอะไรอย่างเงี้ยคุณไปด่าครอบครัวทำไมด่าแม่เราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีคนบอกว่าไม่เห็นมีใครด่าแม่เธอเลยด่าแต่เธอทั้งนั้นแหละมันมีมันน้อยแต่มันเห็นค่ะ
เรียกว่าเราไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าหรือใดๆเอาเงินไปทำบุญเท่านั้น
เอาเงินไปทำบุญสร้างปู่อือลือ จะสร้างปู่ค่ะ
พี่แคนดี้เป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งแต่เรื่องพวกนี้มันก็ทำให้เราบั่นทอนตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเรื่องมันกระทบกับครอบครัวถ้าคนในครอบครัวหรือคุณแม่เนี่ย พูดถึงอันนั้นคือหมายถึงกระทบเขาแล้วแต่ถ้าเขามองเฉยๆเรื่องนี้ผ่านแล้วก็ผ่านไปก็ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อีกไม่กี่วันอาจจะมีข่าวแคนดี้ออกไปอีกก็ได้อีกอาทิตย์หน้าอาจจะมีข่าวแคนดี้ออกไปอีกก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าแคนดี้ไม่แข็งแกร่งพอเราก็จะ ต้องเสียใจตลอดเวลาบวกกับคือถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำอะไรกับแคนดี้ก็ได้ซึ่งวันนี้เรามองว่าเราเป็นผู้บริหารเราเป็น CEO เราเป็น President เจ้าของบริษัททำธุรกิจมีลูกน้องเป็นพันคนวันหนึ่งจะให้ใครก็ไม่รู้มาด่าเราแบบนี้มันยอมไม่ได้ก็เลยทำเป็นเคสตัวอย่างสำหรับใครที่ก็คือจะได้ฝากบอกไปบอกว่า ครั้งหน้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์มี สื่อสนใจเอาข้อความแคนดี้ไปโพสอะไรอีกนะให้บอกไว้เลยว่าไม่ได้หิวแสงแล้วก็ไม่เคยต้องการแสงอะไรใดๆแล้วก็สนุกปากได้แต่ว่าอย่าลามปามอย่าอะไรให้อ่านข้อกฎหมายนิดนึงก่อนที่จะพิมพ์อะไร
แล้วที่พี่แคนดี้ตัดสินใจโพสต์ในตอนนั้นเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะอะไรยังไงคะ
ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเลย ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านแต่ประเด็นมันเป็นช่วงของผู้ใหญ่บ้านใช่คือก่อนที่จะโพสต์ข้อความนั้นแคนดี้ส่งข้อความไปหาพี่ต้นผู้จัดการบอกว่าพี่ต้นรู้จักน้องใช่ป่ะให้กำลังใจน้องหน่อยเรื่องเนี้ย ล้านคนก็รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเข้าข้างใครเราไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาด้วยไม่อยากยุ่งเพราะเป็นเรื่องครอบครัวนะแคนดี้โพสต์ก่อนหน้านี้ไปว่าการที่เราคุยกับคนอื่นเชิงชู้สาวมันก็คือการนอกใจแล้วนะอย่าหาทำ ถ้าฟังอันนี้มันหมายถึงใคร ทำไมเขาไม่เอาอันนี้ไปต่อทำไมเขากลายเป็นเรื่องอีกหนึ่งข้อความอันนั้นจบเรื่องน้องไปแล้วแล้วเราก็นั่งอยู่แล้วเราก็ว่ะวันก่อนเราก็ไปเที่ยวบาร์โฮสมาว่ะบาร์เกย์มาว่ะเอ้ยเราอยากรู้จังเลยว่า คนที่ไปเนี่ยคนที่มีลูกมีเมียเขาไปเขารู้สึกไงวะ
จังหวะมันพอด
ใช่จังหวะก็คือมันเกิดจากเรื่องน้องนั่นแหละมันก็เกิดจากเรื่องน้องนั่นแหละแล้วมันก็เลยทำให้เราฉุกคิดเราก็เลยโพสต์ขึ้นไปถามว่าเฮ้ย
ี
คนที่มีลูกมีเมียแล้วไปเที่ยวบาร์เกย์มันเป็นยังไง เป็นยังอยากรู้ แล้วเราก็
จังหวะ
จะพอดีแล้วเราก็เที่ยวสเปนอย่างสนุกสนานอีกทีนึงก็เป็นข่าวมันก็เลย คนที่เป็น FC ไม่รู้จักเราแต่รู้จักน้องเขาก็มาโจมตีก็นั่นแหละค่ะก็ตามเรื่องตามเราแต่ถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่หลังไมค์พี่แคนดี้ก็ได้มีให้กำลังใจน้อง
ให้กำลังใจไปแล้วพี่เคมาเมื่อกี้ก็พี่เคก็ขายงานน้องอยู่ ก็ถามแคนดี้อยู่แคนดี้เอาคิวน้องบ้างไหมบอกเอา แล้วไม่ได้มีอะไรติดใจเลยเพราะเราก็ยังทำหน้าที่ โบรกเกอร์ในการขายคิวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกได้เดี๋ยวดูคิวน้องให้อะไรเงี้ย
ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไหมหรือว่า
ก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกำลังใจทุกคนนั่นแหละคือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเราไม่รู้จะไปให้กำลังใจใครมากกว่านี้หรอก จริงๆมันเรื่องของสามีภรรยาเขาทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยเป็นเรื่องปกติมากๆที่เกิดขึ้นได้ทุกๆวัน นี่ค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าจะโพสอะไรเราจะเริ่มปิดคอมเมนต์ไหมคะเพื่อไม่ให้แบบเกิดปัญหา
ไม่ปิดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดเขามีใครมีปัญหาอะไรเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยแคนดี้ทำตัวปกติเหมือนเดิมเลยเป็นแคนดี้แบบนี้เลยนะคะก็คือไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิต ค่ะ